สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube วันนี้ผมเจอกัญชาแมวนี่ ลักษณะกัญชาแมวจะมีหนอนด้วย ลักษณะดอกลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ลำต้นนะ แต่ว่าแมวบ้านผมมันชอบ จะไปให้แมวกินมันชอบกินรากพอกินแล้วมันก็จะเมา สรรพคุณครับแก้หืดแก้หอบ นะเอาใบสีเขียว นี่ก็ไปตาก ในร่ม แล้วก็เอามาชงเป็นชาให้เด็กทานนะครับ แก้ได้หายขาดเขาว่านะ สังเกตอาการ แมวเห็น <laughs> ลากมัน ลากมัน นะ ชอบครับ กินแล้วมันก็จะเมาอาการมันก็จะออก แล้วก็หากวนคน ไงล่ะ นะครับชอบ ลาก แมวกินผัก แมวกินสมุนไพร แมวกินสมุนไพร เอาละเริ่มละเริ่มละเริ่มเมาละ ดูหลับตากินแบบ มีความสุข กัญชาแมวหรือตำแยแมวนะครับ กินอย่างอร่อยอร่อย สงสัยเอามันเอาไปแก้โรคหืดโรคหอบมัน ที่มันร้องบรือบรือนี่ อร่อย กินแล้วเคลิ้มครับ รากมันนี่สามารถเอาไปดองใส่ นะ วิสกี้ได้นะฮะ พวกรากมันตากให้แห้งแล้วก็ไปดอง กับวิสกี้ได้ นี่ฮะ ก็มีอะไรก็พา ชมดูครับว่าเนี่ย สรรพคุณเยอะแยะครับ ลองไปเปิดดูนะฮะใน Google ตัวนี้เลย แก้หืดหอบได้หายขาด 100% ว่างั้นกับเด็กว่างั้นฮะ โอเคครับ คลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ มาถ่ายกัญชาแมวให้ดูนะครับผม สมุนไพรดีๆ จากประเทศไทย คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย เมาละเอาละเมาละ เอา